เรากำลัง ทำการ overhaul เครื่องนะครับ ก็คือทำการประกอบไม่ได้มี วิธีดีตองอะไรมากนะครับ ไอตัวเล็กกับช่างโชคเขา เขาผู้ประกบกันเออถ้าไม่ถ้าพังมาหรือไม่ติดหรือถ้าน้ำดันนี่โทษไอ้โชคอย่างเดียวเลยโชคมันทำ ผมไม่ได้เกี่ยวนะสองคนนี่ไอ้สองคนมาทำทั้งหมดเลย น็อตน็อตฝาสูบ น็อตโซ่ราวลิ้นน็อตต่างๆผมไม่ได้เป็นคนแตะเลยนะแม้แต่นิดเดียว มันเป็นคนประกอบทั้งหมด องอ่างนะครับถ้าพังมาก็โทษมันนะจะมาโทษผมนะครับ เออนี่ นะ อ่ามันหมุนได้แล้วเห็นไหม ไอ้โชคสูบหนึ่งอัดสุดสูบสี่แล้วนะ
สูบหนึ่งอัดสุดครับ สูบสี่ overlap ครับ
แล้วถ้าสูบสองอ่ะอัดสุดอ่ะ
สามครับ
อ่าสามสาม overlap
ใช่ครับ
เออ overlap มันคืออะไรวะ
ไอดีกำลังจะเปิดไอเสียกำลังจะปิดครับ
อ้าวโหห่างจำแม่นเลยไอ้สัตว์ อ่า ไอ้ตัวเล็ก เดี๋ยวมึงให้มันดู mark ด้วยนะ
ครับ
มึงดู mark ด้วยว่าอยู่ตรงไหนเราจะสังเกตได้ตรงไหนสองสองอย่าง เราสังเกตตรงเดือยตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็ mark โซ่ แล้วก็ดู cam แค่นั้นไม่มีอะไร โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวไปทดลอง
โซ่ถ้าสมมติว่า ถ้าสีโซ่มันหายไปล่ะ
สีโซ่ สีโซ่มันหายไปก็ต้องใส่ให้ถูก
ไม่นับ หมายถึง
เออ
ผมถามว่าให้นับฟันโซ่ไว้ครับเผื่อสีโซ่มันหายไปอ่ะ
เออนับฟันโซ่ ไม่จำเป็นสีโซ่มันไม่จำเป็นเราสมมุติเรารื้อเครื่องเราไม่ได้เอาโซ่มาหมุนให้มันตรงเราก็นับเอาดิความห่างตรงนี้เนี่ยเองนับตรงเนี้ย
ครับมันต้องนับหนึ่ง เจ็ด
เออกี่ซี่กี่ซี่
เออแล้วจากนี่จากนี่จากนี่
เจ็ดซี่ครับ
เออเองก็นับไปเนี่ยนับซี่ข้อใหญ่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดซี่แล้วก็นับจากอันนี้แต่จริงๆอ่ะอันนี้ไม่ต้องนับเราดูให้มันตรงกับข้างบนอย่างเดียวอันนี้มันต้องนับข้อเหวี่ยงอ่ะก็คือใส่ฝาหน้าให้เรียบร้อย
มานี่ จากนี่ มานี่
ฝาหน้าใส่ฝาหน้าเรียบร้อยบางทีเราถอดแคมเราไม่ได้เปิดฝาหน้าใช่ไหมเรามาล้วงเอาเอาเหล็กมาเขี่ยตัวดันแล้วก็ดันตัวดันถอยหลังอันนั้นเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปดูแล้ว
ครับ
mark อ่ะคือดูที่ข้อเหวี่ยงเดียวแต่เราก่อนเราถอดข้อเหวี่ยง ตอนก่อนที่เราจะถอดโซ่เราต้องเช็คก่อนเลยว่าไอ้ขีด mark เนี่ยมันตรงกับ ฝาหน้าหรือเปล่าถ้ามันตรงฝาหน้าแสดงว่ามูเล่มันยังดีอยู่แต่ถ้าเกิดมึงหมุนมาไอ้เหี้ยข้างบนตรงข้างล่างไม่ตรงมึงประกอบเข้าไปแม่งผิดเลย เออเราต้องฉลาด อย่างโง่มึงเชื่อกู ไอ้โชคได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ยไอ้สัตว์จำได้ไหมครับ แม่งจำไม่ค่อย บอกไปแม่งเคยจำมึงว่าไม่รู้ไอ้สัตว์เช้าก็มาสายไอ้เหี้ยเย็นก็ห้าโมงก็จะปิดร้านอย่างเดียวเลย มึงไม่ต้องยิ้มหรอกไอ้สัตว์ อันนี้แหละ ไอ้ตัวเล็กก็ประกอบ